สวัสดีครับ Topknockdown นะครับวันนี้จะมานั่งรถกับตลอนะครับ แล้วก็ไล่ออโต้นะครับ <laughs> นั่งรถกับตลอแล้วให้ตลอไล่ออโต้ไล่น้องตัวเองไงแม่งถ่วงรถเขาด้วยเนี่ย ไล่ไม่ทันอยู่แล้วครับรถคันนี้กับคันที่ออโต้ขับนะ ข้างหน้าคือออโต้นะครับจอห์นนี่ลินดี้นะครับ ดูดิ <laughs> อูตลอเลยเลยป้ายแล้วมั้งเลยป้ายแล้วมันกลับรถไปทางนู้นน่ะ เราโดนมันหลอกแล้วมันเลยป้ายเมื่อกี้เนี้ย <laughs> หามันหามันก่อนหามันก่อนหามันให้เจอ เรากดกด ซี เอช เอ็ม เร็ว <laughs> นั่นไงมันอยู่นั่นไงน่ะนี่นี่นี่มันป้องธนาคารมามันเลย <laughs> ผมก็นั่งถ่วงตลอตลอก็ไม่รู้นะผมนั่งถ่วงอยู่อะเขาก็ไม่รู้นะครับว่าที่ผมนั่งอยู่เนี่ยคือผมนั่งถ่วงอยู่นะครับ <laughs> เอาเอา ไปเลยคุณซันจิ ไปล่ามันมันอยู่ไหน ไม่รู้ว่าพี่อยู่ตรงเอาชนแล้วเอาชนเอา คุณซันจิ มันจะหมดดาวแล้วนะ ลองไปใช้กันได้แล้วแต่เราบางทีบางคนเราก็ไม่รู้นะว่าทำอะไร <laughs> อ้าวผมค้างอยู่วันนี้ เขาหาไม่เจอเว้ยเขาหาโต้ไม่เจอ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ซี เอช เอ็ม ซี เอช เอ็ม ไป ซี เอช เอ็ม ไปนี่ไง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 ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างหลังคุณน่ะนี่ อ๋อเหรอ นี่คนเนี้ย <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลยตลอดเลย <laughs> แล้วกูนั่งเฮียอะไรกูเนี่ย จัดการมันจัดการมันเอาไปไหนอะตลอข้างหลังข้างหลังนู่นนู่นข้างหลังนู่น ขวาขวาขวาเนี่ยเจอเลยขวามือเนี่ยออกขวาเนี่ยเจอเลย นั่นแหละขวามือนั่นแหละเห็นไหม <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ผมไม่ได้ถ่วงกันนะมันเป็นอะไรไม่รู้เออดักดักดักอะไรอะเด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  อะดี เหินหนึ่งเหินไปอะโต้โชว์ไป โชว์ไปน้องอย่าให้เสีย สวย หลุดหลุดจริงหลุดจริงหลุดจริง จบแล้วตลอคุณอะจอดเลยจอดเลยจอดเลยผมไม่จอดเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่นี่ผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมเรียกรถมาให้จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน นี่ผมจะ รอรอก่อนมันไปแล้วลงรอด้วยลงรถก่อนรอ รอ รอไม่รอผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยน้องผมนะครับ ว่าให้ตลอไม่ต้องตามนะครับตลอลงมายิงยางมันดิลงมายิงยางมัน ลงเลยลงยิงยางมันเลยนั่นน่ะยางมันน่ะลงมาเลยลงเลยโต้โต้ที่ให้ลงมายิงยางโต้ที่ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ <laughs> มันหนีแล้วตลอหนี ไอ้เหี้ยตลอหนีมันถือพี่ห้ามันมันก็วิ่งขึ้น โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับรอดแล้วครับเป็นไงพวกธนาคารชิวๆโอ้ โอเคครับโอเคโอเคโอเคไว้เจอกันนะครับทุกคน